สวัสดีครับ วันนี้ลองรีวิวนะครับ ก็จะมารีวิวหูฟังจากทางแบรนด์ Jabees นะครับ ตัวนี้เลยในรุ่นของ Firefly Vintage นะครับ โดยรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นรุ่นที่คุ้มค่ามากๆนะ ด้วยสเปคที่อัดมาแน่นแล้ว ในเรื่องของการเล่นเกม ไมโครโฟนก็ถือว่าทำได้ดีอีกด้วยนะครับ และรูปทรงเนี่ยออกแบบมาตามแบบของ ergonomic เลย สามารถใส่ออกกำลังกายได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ แถมราคาค่าตัวณตอนนี้นะครับก็อยู่เพียง 1,750 บาทเท่านั้น ในงบไม่เกิน 2,000 บาทเนี่ยถือว่าเป็นหูฟังอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองครับผม ก่อนจะไปรีวิวสเปคกันนะครับ มาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนเลยนะ โดยเจ้าตัว Jabees Firefly Vintage ตัวนี้นะครับ จะเปิดตัวมาพร้อมกันถึง 2 สีนะครับ ก็จะมีทั้งสีดำและก็สีทองแบบนี้นะครับ ซึ่งเปิดกล่องออกมานะ เราจะพบตัวกล่องชาร์จเนี่ยนอนอยู่ในกล่องนะครับ และเมื่อเราเปิดกล่องชาร์จขึ้นมานะครับ ก็จะมีหูฟัง Jabees Firefly Vintage อยู่อย่างนี้นะครับผม แล้วก็จะมีจุกสำรองนะครับ ซึ่งจุกสำรองตรงนี้จะให้มาทั้งหมด 6 คู่เลยนะครับ ถือว่าให้มาเยอะมากๆนะครับ โดยจะมีคู่หนึ่งเนี่ยใส่อยู่ในตัวหูฟังอยู่แล้วนะ โดยจุกเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 แบบนะครับ ก็จะมีเป็นแบบ short นะครับ คือแบบด้านขวามือผม แล้วก็แบบ broad คือแบบด้านซ้ายมือนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นจุกแบบหน้าแคบและก็หน้ากว้างนั่นเอง โดยจุกทั้ง 2 แบบเนี่ยจะให้การสวมใส่ที่ต่างกันนะครับ โดยจุกแบบปากแคบหรือแบบ short เนี่ย เวลาสวมใส่เนี่ย มันจะลึกเข้าไปในรูหูมากกว่านะ และทำให้เสียงย่านต่ำทำได้หนักแน่นขึ้นนะครับ แหลมก็จะจี๊ดจ๊าดขึ้นเล็กน้อย เหมาะสำหรับคนที่เอาไว้ฟังแบบเสียงแน่นๆ กระแทกกระแทกนะครับ ส่วนจุกแบบกว้างหรือแบบ broad นั้นนะครับ จะให้ feel การสวมใส่ที่สบายกว่านะครับ โทนเสียงของจุกประเภทนี้นะครับ ขับออกมาเนี่ยเบสจะ soft ลงกว่าแบบ short เล็กน้อยนะครับ ให้แรงปะทะยังถือว่าอยู่พอตัวอยู่ เสียงออกเนี่ยจะครบทุกย่านกว่านะครับ แล้วก็จะได้ความ balance เสียงที่ฟัง smooth กว่านั่นเอง รวมไปถึงช่วยให้ย่านกลางนั้นมีโทนที่สว่างขึ้น ฟังสบายขึ้นอีกด้วยนะครับ โดยจุกทั้ง 2 แบบนะครับ ก็จะให้มาอย่างละ 3 คู่นะ ก็จะมี S M L นะครับ ซึ่งเราสามารถลองเปลี่ยนตามความชอบของเราได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับที่มีในกล่องให้อีกก็คือสาย strap นะครับ หรือว่าสายคล้องนั่นเอง ซึ่งสายคล้องตรงนี้นะครับ ตรงปลายเนี่ยแล้วก็สวมมาในก้านนะครับ เอาไว้ออกไปใส่วิ่งนะ เผื่อเวลาเราวิ่งลงเท้าน้ำหนักแรงๆ หรือกระโดดนะครับ จังหวะหูฟังที่เราสวมไม่แน่นเนี่ยอาจหลุดร่วงลงมาได้ สาย strap เนี่ยก็จะคล้องอยู่ที่คอไม่ให้หูฟังตกไปยังพื้นนั่นเอง ถือว่าแบรนด์ Jabees เนี่ยก็ใส่ใจตรงนี้มาเลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวสายชาร์จนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายชาร์จแบบ Type C มาตรฐานเลยนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะมีเป็นคู่มือ Manual User นั่นเองครับ ส่วนเรื่องของสเปคนะครับ ตัว Jabees Firefly Vintage ตัวนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ Bluetooth เวอร์ชัน5.2 นะครับ codec ของเสียงเนี่ยรองรับแบบ FX เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้คุณภาพเสียงเนี่ยออกมาละเอียดชัดเจน ครบทุกย่าน มาพร้อมกับ GameMode นะครับที่ช่วยลดอาการ delay ของการเล่นเกมได้เป็นอย่างดี มีไมโครโฟนถึง 4 ตัวนะครับ โดยแบ่งเป็นข้างละ 2 นะ มาพร้อมกับระบบ ENC นะครับที่ช่วยลดเสียงรบกวนที่จะเข้าไมค์ได้ดีอีกด้วยนะครับ ส่วน driver ของหูฟังนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ Graphene Enhanced นะครับ ช่วยให้มีความอิ่มของเนื้อเสียง ฟังสนุกมากขึ้นนะ พร้อมระบบ Transparency Mode หรือโหมดรับเสียงจากภายนอกนั่นเอง เหมาะสำหรับการใส่ออกกำลังกายนะครับ ส่วนการกันน้ำนะครับ ตัว Jabees Firefly Vintage นะครับ ก็มาพร้อมกับการกันน้ำระดับ IPX5 นะครับ สามารถโดนเหงื่อละอองน้ำฝนปรอยๆน้ำสาดได้สบายนะครับ แต่ถ้าจุ่มน้ำตัวนี้ไม่รอดแน่นอน ส่วนเรื่องการชาร์จไฟนะครับ เจ้า Jabees Firefly Vintage เนี่ยก็รองรับการชาร์จแบบไร้สายนะครับ หรือจะเสียบสายแบบ Type C ที่แถมมาในกล่องก็ได้นะ แบตเตอรี่ของทาง Jabees Firefly Vintage นะครับ มีการอัปเกรดใหม่จากของปีที่แล้วด้วยนะ คือตัวหูฟังเนี่ยสามารถใช้งานได้นานถึง 8 ชั่วโมงนะครับต่อการชาร์จ และชาร์จกลับลงกล่องชาร์จได้อีก 24 ชั่วโมงนะครับ นั่นหมายความว่าหูฟังบวกกล่องชาร์จ จะสามารถใช้งานได้นานถึง 32 ชั่วโมงเลยนะครับ ถือว่าเป็นแบตที่อึดใช้ได้เลยนะ แต่การใช้งานเนี่ยก็อยู่ที่ความดังระดับ 50%เท่านั้นนะครับ หากมีการเปิดที่ดังกว่านั้น หรือมีการใช้ไมค์ควบคู่ไปด้วยเนี่ย แบตเตอรี่ก็จะลดหลั่งตามการใช้งานลงไปครับผม ต่อมาก็จะมาดูเรื่องของดีไซน์กันนะครับ และก็วัสดุด้วยนะ เจ้า Jabees Firefly Vintage ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกันถึง 2 สีนะครับ คือสีดำด้านซ้ายมือ และก็คือสีบรอนซ์ทองด้านขวามือนะครับ ซึ่งสีบรอนซ์ทองตรงนี้นะครับ มันจะออกเป็นแบบทองสำริดนะครับ ให้ความวินเทจตามชื่อรุ่นของเขาเลย โดยวัสดุรอบนอกนะครับ จะเป็นพลาสติกเคลือบด้านไว้ทั้งหมดนะครับ สัมผัสเนี่ยจะแอบหนืดๆมือเล็กน้อยนะครับ ป้องกันการลื่นหลุดมือได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นบริเวณช่องชาร์จไฟแบบนี้นะครับ ด้านบนนะครับ บนฝาตรงนี้ก็จะมีปั๊มโลโก้ Jabees ไว้นะครับ และเปิดฝาขึ้นมานะครับ แล้วก็จะพบกับหูฟัง Jabees Firefly Vintage นะครับ ส่วนบริเวณใต้หูฟังบริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มที่เอาไว้รีเซ็ตหูฟังนะครับ กรณีหูฟังแบบติดข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็กดตรงนี้รีเซ็ตได้ ซึ่งตัวกล่องชาร์จนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ auto ด้วยนะ เมื่อเราเคยเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เครื่องอะไรไว้แล้วนะครับ ครั้งต่อไปเนี่ยแค่เปิดฝามา หูฟังก็จะจับคู่อัตโนมัติทันทีนะครับ ส่วนตัวหูฟังนะครับก็จะเป็นหูฟังทรง in-ear นะครับแบบมีก้านสั้นๆนะครับ วัสดุเนี่ยจะเป็นพลาสติกเคลือบด้านนะครับ ส่วนบริเวณบนสุดนะครับ ตรงนี้นะครับจะออกเงาๆเล็กน้อยนะครับ ถ้าเป็นสีดำเนี่ยนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูสีดำนะ นี่ฮะถ้าเป็นสีดำนะครับก็จะมีความเป็นแบบประกายวิ้งวิ้งนะครับถ้าดูใกล้ๆเนี่ยมันจะมีเหมือนกากเพชรบางๆอยู่ในสีดำนะครับหากมีการกระทบกับแสงหรือมีความแบบ เจอแสงสาดนะครับตัวหูฟังสีดำเนี่ยบริเวณตรงเงาๆตรงนี้ก็จะมีความวิ้งวับเล็กน้อยนะครับส่วนสีทองเนี่ยก็จะทองแบบเดียวกับฝาเลยนะครับและบริเวณหลังหูฟังนะครับก็จะมีบริเวณจุดชาร์จนะครับซึ่งเป็นพินทองแดงอย่างนี้นะครับ2จุด แล้วก็จะมีสัญลักษณ์นะครับปั๊มลึกลงไปบริเวณใต้พินนะครับว่าเป็นข้าง L หรือข้าง R นะครับผมส่วนบริเวณกลมๆหลังหูฟังตรงนี้นะครับหรือตรงโลโก้สีดำตรงนี้นะครับคือบริเวณสั่งงาน control นะครับ โดยตรงนี้นะครับจะเป็นยางนะซึ่งจุดเด่นของ Jabees Firefly Vintage นั้นน่ะคือการสั่งงานหูฟังที่สามารถสั่งงานได้แบบ touch หรือสัมผัสหรือจะกดปุ่มลงไปเลยก็ได้นะครับส่วนไมค์นะครับข้างหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่2ตัวนะครับโดยไมค์แต่ละข้างเนี่ยจะอยู่บริเวณปลายก้านนะครับเนี่ยก็คือจะมีบริเวณปลายก้านตรงตูดตรงนี้แล้วก็จะมีอยู่บริเวณบนโลโก้ตรงนี้นะครับผม ต่อมาจะมาสอนวิธีใช้งานเจ้าตัว Jabees Firefly Vintage กันนะครับอันดับแรกเลยนะครับเปิดฝากล่องชาร์จครับผม จากนั้นแล้วก็รอบลูทูธสักครู่นะครับในการเชื่อมต่อครั้งแรกอาจใช้เวลาในการค้นหาเล็กน้อยนะครับเมื่อเจอชื่อ Firefly Vintage เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดเข้าไปได้เลย อันนี้ก็แปลว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีครับผมส่วนการ control ตัวหูฟังของตัว Jabees Firefly Vintage นะครับก็สั่งงานได้ทั้ง touch และก็กดในจุดเดียวกันนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มสอนวิธีการ touch ก่อนนะครับอันนี้ไม่ใช่กดนะ touch ก่อนเลย ในการหยุดเล่นเพลงนะครับเราแตะข้างใดก็ได้นะครับ2ครั้งนะ1 2สังเกตดูนะครับตรงโลโก้เพลงนี้ก็จะหยุดนะครับเนี่ย1 2ก็จะเล่นเหมือนกันทั้ง2ข้างนะครับ นี่ฮะหยุดเล่นแล้วก็ต่อไปนะครับเป็นการเพิ่มลดเสียงนะครับข้างซ้ายคือลดข้างขวาคือเพิ่มนะครับแตะแล้วปล่อยนะแตะแล้วปล่อยเนี่ยฮะสังเกตแถบเสียงตรงบลูทูธนะครับมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับต่อไปลดนะครับแตะแล้วปล่อยแตะแล้วปล่อย แตะแล้วปล่อย แล้วก็กรณีในการเปลี่ยนเพลงถัดไปนะครับเดี๋ยวก็ไปที่หน้าเพลงก่อนนะกรณีเปลี่ยนเพลงถัดไปนะครับ แตะข้างขวา3ครั้งนะครับ1 2 3กับเพลงก่อนหน้านะครับแตะข้างซ้าย3ครั้งนะครับแต่ถ้าเพลงเนี่ยมาเล่นเกิน3วิไปแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะกลับไปเล่นเพลงเนี่ยเพลงเดิมเนี่ยแหละครับแต่จะเริ่มวิธีที่0ใหม่1 2 3นี่ฮะ ต้องเล่นก่อน3วินะ1 2 3นี่ฮะมันก็จะกลับไปเพลงก่อนหน้านะครับกรณีมีการแบบสายโทรเข้าอะไรอย่างเงี้ยก็แตะ2ครั้งรับได้ปกตินะครับ แต่ถ้าเราต้องการเรียก Siri หรือผู้ช่วย Assistant นะครับก็แตะข้างใดก็ได้นะครับค้าง3วิ1 2 3 นี่ฮะ Siri ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นการสั่งงานแบบกดนะครับผม ซึ่งแบบกดเนี่ยจะเอาไว้ใช้ในกรณีเปิดโหมดต่างๆเท่านั้นนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีอยู่ 2 โหมดเนาะคือ GameMode แล้วก็ Transparency Mode ซึ่งข้างซ้ายนะครับเมื่อเรากดลงไปค้าง 2 วินะครับจะเป็นการเปิด Transparency นะครับ และถ้าต้องการปิดก็กดด้านซ้ายเหมือนเดิมนะครับ 2 วิ ส่วนข้างขวานะครับเมื่อเรากด 2 วิเนี่ยก็จะเป็นการเปิดหรือปิด GameMode นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเอาหูฟังข้างขวาเนี่ยแนบไว้ที่ไมค์นะ แล้วก็กดข้างซ้ายค้างนะครับ เพื่อเปิด Transparency Mode กดข้างซ้ายค้างนะครับ 2 วิ เมื่อเราได้ยินเสียงตรึดไอเสียงเนี่ยแหละครับ เมื่อได้ยินปุ๊บ เสียงหูฟังของเราเนี่ย ไมค์ที่หูฟังมันจะดูดเสียงรอบข้างเข้ามาหมดเลยนะครับทำให้เราได้ยินเสียงรอบนอกนั่นเอง กรณีต้องการปิดก็กดค้างอีก 2 วินะครับ เมื่อได้ยินตรุดอีกรอบหนึ่งนะครับ แค่นี้นะครับ เสียงรอบข้างหรือเสียง ambient ก็จะปิดไปนะครับส่วนข้างขวานะครับ ก็จะเป็นการเปิดปิด GameMode นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดค้างนะครับ เพื่อเปิด GameMode นะ 1 2
Gaming mode on.
อันนี้ GameMode on นะครับ แล้วก็สามารถใช้งาน GameMode แบบไม่มี delay ได้แล้วนะครับ กรณีต้องการปิด GameMode ก็กดอีก 2 วินะครับ 1 2
Gaming mode off.
อันนี้ก็จะเป็น GameMode off นะครับ GameMode ก็จะถูกปิดลงนะครับ การใช้งานโดยรวมทั้ง Touch และก็ Push หรือแบบกดเนี่ย ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับ จะให้ฟัง Delay Test กันนะครับ รวมไปถึงการเล่นเกมและเสียงของไมโครโฟนด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไง ยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ
ฮัลโหล test 1 2ฮัลโหล test 1 2เสียงที่ได้ยินต่อไปนี้นะครับ เป็นเสียงที่มาจากเจ้าตัวหูฟังของ Jabees Firefly Vintage นะครับ เสียงไมค์เป็นไงกันบ้างลองรับฟังกันดูเลยนะ ผมจะนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ฮัลโหล test 1 2สถานที่ที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับ อยู่ในห้องปกติเลยนะครับ มีแค่พัดลมเปิดแค่ตัวเดียวนะครับฮัลโหล test 1 2ฮัลโหล test 1 2อันนี้ใช้งานนอกสถานที่นะครับอาจจะมีเสียงรถผ่านไปผ่านมาน้อยๆนะครับ อันนี้ไม่ได้เยอะมาก แต่รอบๆตัวเนี่ยก็จะมีเสียงคนคุยเสียงคนเดินกันนะครับ ยังไงลองรับฟังกันดูเลยนะ ผมจะลองนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ฮัลโหล test 1 2
หลังจากฟัง Delay Test และไมค์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปแนวเสียงกันนะครับ โดยเจ้าตัวของ Firefly Vintage ตัวนี้นะครับ ให้เบสที่มี Impact ดีมากๆเลยนะครับ เบสหรือย่านต่ำเนี่ยไม่ได้กระแทกจนเกินไปนะ ปลายเสียงของเบสไม่พร่านะครับ ตัวย่านต่ำเนี่ยเก็บตัวได้ไวมาก มีมิติย่านต่ำเนี่ยถือว่าลึกอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ลึกมากอย่างพวกแบบ H1 ตัวละ 2,000 กว่าบาทนะครับ เก็บรายละเอียดปลายเสียงย่านต่ำได้ดีนะครับ ส่วนเสียงร้องหรือเสียงกลางเนี่ยทำได้เคลียร์ใสชัดเจนนะครับเก็บรายละเอียดเนื้อเสียงได้ครบเต็มอิ่มนะ ส่วนแหลมเนี่ยจะมีความฟรุ้งฟริ้งใสๆนะครับ ไม่จี๊ดจ๊าดบาดหูนะครับ ฟังได้แบบสบายๆไม่ล้าหู ปลายหางเสียงแหลมเนี่ยถือว่าทอดได้ไกลนะ โดยรวมแล้วเนี่ยถ้าฟังกันเนี่ยเสียงจะออกในโทน balance ดีมากนะครับ ไม่มีย่านไหนแบบไปฉุดรั้งกันเลย ฟังได้แบบทุกแนวจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร็อก EDM ป๊อป แจ๊สตัวนี้ถือว่าเอาอยู่นะครับ ส่วน stage หรือเวทีเสียงนะครับ ตัวนี้จะอยู่ในระดับกลางไปทางกว้างนะครับผม จับชิ้นเครื่องดนตรีเนี่ยได้ถือว่าชัดเจนนะ แยกเสียง snare เสียงกีตาร์ ลายชิ้นดนตรีต่างๆเนี่ยเก็บได้ละเอียดมาก ส่วนเสียงร้องเนี่ยจะอยู่นำหน้าเครื่องดนตรีเล็กน้อยนะครับทำให้เสียงร้องไม่โดนกลบนะครับทำให้เวลาใส่หูฟังนานๆเนี่ยจะฟังได้สบายและก็ไม่ได้อึดอัดครับผม ส่วนเรื่องการใส่ดูหนังนะครับ จากการทดสอบดูหนังทั้ง Netflix Disney Plus HBO นะครับไม่พบอาการ delay เลย เสียงและภาพเนี่ยถือว่าไปตรงกันอย่างปกติเลยนะครับ ยิ่งใครดูหนังแนวแอคชั่นนะครับ เสียงปืน เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ละเอียดและหนักแน่นสุดๆเลย เสียงนักแสดงเนี่ยถือว่าเก็บรายละเอียดเสียงพูดได้ดีนะครับ ไม่ได้ถูกเอฟเฟกต์ตรงนี้กลบแต่อย่างใดนะ ใครชอบดูหนังนะครับ ผมบอกเลยว่า Jabees Firefly Vintage เป็นอีกตัวเลือกที่ผมว่าไม่ควรมองข้ามเลยนะครับณเวลานี้ ส่วนเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ตัว Jabees Firefly Vintage นะครับมาพร้อมกับ GameMode จากการทดสอบการเล่นเกมนะครับ ภาพและเสียงภายในเกมเนี่ยถือว่าแทบจะไม่ delay เลยนะครับ แต่ถ้าเกมแนว FPS จริงๆนะครับ จากการทดสอบจังหวะที่ชุลมุนจริงๆเลยเนี่ยครับ แอบมี delay แบบปลายๆเสียงอยู่เล็กน้อยนะครับ น้อยมากๆ ถ้าไม่จับผิดจริงๆนะครับ แยกไม่ออกเลยนะครับว่าตรงนี้คือการ delay ถือว่า delay น้อยกว่าหลายแบรนด์ในตลาดณปัจจุบันด้วยซ้ำไป ส่วนการแยกเสียงฝีเท้าภายในเกม แยกทิศทางเสียงปืน ถือว่าทำได้ดีนะครับ สามารถจับทิศทางของเสียงได้นะครับ ถือว่าจับได้ง่ายเลยแหละ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ สายเกมเนี่ย ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้สบายนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะมาสรุปเรื่องข้อดีข้อเสียกันนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มจากข้อดีกันก่อนเลยนะ Jabees Firefly Vintage นะครับ ถือว่าเป็นหูฟังที่ฟีเจอร์ครบนะครับ จบในตัวเลยที่เรียกว่าแบบคุ้มค่ามากที่สุดนะณเวลานี้ ทั้งคุณภาพของเสียง ไมค์ GameMode แบตเตอรี่ ราคา ใครที่งบจำกัดนะครับ หรือว่ามีงบไม่เกิน 2,000 เนี่ย ต้องการหูฟังจบในตัวเดียวเลยนะครับ ผมว่า Jabees Firefly Vintage ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ 2 นะครับ การสวมใส่นะครับสำหรับหูของแบบผู้ชายอย่างเรานะ ถือว่าใส่สบายระดับหนึ่งเลยนะครับ เอาใจใส่ออกกำลังกายได้อย่างดีนะครับ กระชับไม่หลุดง่าย และอย่างที่บอกฮะเขามีการแถมสาย strap มาให้ด้วย สามารถใส่คล้องได้นะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อแยก แล้วก็ 3 นะครับ เรื่องของสัญญาณนะ จากการใช้งานมาประมาณ 25 วันนะครับ พบว่าสัญญาณเนี่ยค่อนข้างมีความเสถียรนะครับ มีแอบสะดุดบ้างนะครับ กรณีอยู่แบบใกล้ๆจุดที่แบบสัญญาณแรงๆ หรือสัญญาณเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่โดยรวมแล้วนะครับ ก็ยังมีความเสถียรกว่าหลาย ๆ แบรนด์นะครับ ที่แบบไม่ได้กระตุกพร่ำเพรื่อขนาดนั้นนะ ต่อมานะครับ พูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อแรกเลยคือเรื่องของการกันน้ำนะ ตัวนี้นะครับ มีการกันน้ำให้เพียง IPX5 เนาะอย่างที่สเปคเขากำหนด ซึ่งถ้าออกกำลังกายจริงๆเนี่ยใจเนี่ยอยากให้มีถึง IPX7 เลยนะครับ แต่ก็ถือว่าพอรับได้นะ เพราะเราแค่เอามากันเหงื่อกันละอองฝนกันน้ำสาด พวกนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าโอเคอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเรื่องของการ control แบบ touch นะครับ ตัวนี้ touch จะค่อนข้างไวไปนิดนึงนะครับ แตะโดนบริเวณขอบยางเนี่ยหรือบริเวณสัมผัสเนี่ยนิดเดียวเนี่ยคือการสั่งงานทันทีเลยนะครับ และบริเวณสัมผัสเนี่ยมันดันใหญ่ซะด้วยนะ ตรงนี้ใครที่ติดจับหูฟังบ่อยๆ อาจจะมีหงุดหงิดบ้างนะครับ หลักๆนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนเรื่องค่าตัวของเจ้าตัว Jabees Firefly Vintage นะครับ ตัวนี้จะอยู่ในที่ 1,750 บาทนะครับผม พร้อมรับประกันศูนย์ไทย 1 ปีเต็ม หากใครสนใจสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Retina TH เลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางลองรีวิว ยังไงก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ